ทุกครั้งที่มาได้โชคได้ลาภนะ
โชคลาภก็มาครับถูกบ่อยครับจากไม่เคยถูกเลย
พอเลขออกมาก็ถูกเลขทั้งที่ไม่เคยถูก
อยากจะขายที่ดินก็ขายได้ค่ะสำเร็จ
ค้าขายดีแล้วก็มีโชค
กลับไปก็ถูกหวยตลอดเลย ชีวิตรู้สึกว่ามันโอเคขึ้น
ดีครับเงินเหลือใช้ครับ
เชื่อว่าทำแล้วเราอาจจะโชคดีเพราะเราไม่เคยถูกตลอดชีวิตเลย
เชื่อเชื่อดีอ่ะคิดว่าดี
ปลื้มใจมากๆที่ได้มาแปลว่าเป็นบุญมากๆ
ตกใจเลยโอ้โหบางคนเยอะมาก
อุ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยเลยเหรอ
เยอะมากคนเยอะมากรถติดยาวมาถึงขนลุก
ถ้าไม่ศรัทธาคงไม่เยอะขนาดนี้
คนเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ท้อเนาะเราก็ไปต่อคิวอาบน้ำมนต์สักสักครั้งหนึ่ง
วันนี้มีการอาบน้ำมนต์รัตนมาลาประจำเดือนห้าในวันที่ห้าเดือนห้านี้ซึ่งเป็นวันพิเศษหน่อยในตามตำราของอาตมาก็คือว่าวันนี้เป็นวันจันทร์พระจันทร์เป็นมหาเสน่ห์เกี่ยวกับด้านโชคลาภเงินทองเมตตาค้าขายการงานการเงินขึ้นเก้าค่ำเดือนหกถ้าตามตำราของอาตมาถือว่าเป็นฤกษ์มหาเศรษฐีดังนั้นวันนี้จึงมีการบวงสรวงขอฤกษ์จากองค์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณบุรีเทวดาคู่บารมีของอาตมาเพื่อเป็นปฐมฤกษ์วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีอาตมาก็เลยทำการลากเส้นต่อเส้นวาสนาในการเจิมมือของเราเนี่ยทุกวันอาตมาจะลงนะหัวใจมหาเศรษฐีพ่อขุนช้างแต่วันนี้ที่อาตมาได้ลงไปให้แก่ญาติโยมลากเป็นเพียงเส้นเดียวนี้เรียกว่าพิธีการลากเส้นต่อเส้นวาสนาถ้าตำราของหลวงพ่อปัญญาวัดหนองผักหนามจังหวัดชลบุรีเนี่ยท่านจะให้ลากห้าเส้นมาบรรจบอยู่รวมอันเดียวกันแต่วันนี้อาตมารวมเป็นหนึ่งใช้เพียงแค่เส้นเดียวเรียกว่าพิธีลากเส้นต่อเส้นวาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล
มาเจิมสองสามเที่ยวแล้วค่ะเสริมค้าขายดีค่ะเฮงจริงค่ะปังค่ะเคยมาแก้บนกับหลวงปู่แล้วค่ะขายที่ได้ค่ะของแบบนี้มีจริงค่ะเพราะหนูเจอกับตัวมาแล้วก็ถึงได้เชื่อและศรัทธาค่ะว่าหลวงปู่มีของดีจริงค่ะ
เจิมมืออาบน้ำมนต์เพราะเราเราสายมูอยู่แล้วนึกถึงหลวงปู่นึกถึงพ่อขุนช้างพวกนี้มันอยู่ศรัทธานะใครศรัทธาศรัทธานั้นจะเกิดทำตามที่เราก็ได้อะถูกรางวัลที่หนึ่งใบเดียววันนั้นถูกเก้าสามเก้า เก้าศูนย์หนึ่งคนจะได้ก็ได้เอง
ตอนบ่ายก็มีการอาบน้ำมนต์รัตนมาลาให้แก่ญาติโยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจมีญาติโยมเดินทางมาอาบน้ำมนต์กันมากแต่วันนี้อาตมาก็เห็นญาติโยมมาด้วยความศรัทธากันหลายท่านร้อนแค่ไหนก็ไม่หนี
สดชื่นมากเลยค่ะ มาแบบความเชื่อมากเลยศรัทธามากเลยค่ะดีใจมากแล้วจะกลับมาอีกค่ะ
สดชื่นผมว่าอาบน้ำมนต์เหมือนเราล้างสิ่งสกปรกออกไปแล้วก็เอาสิ่งดีงามเข้ามาครับไม่ติดไม่ขัดดีทุกอย่างครับคือโชคลาภก็มาครับถูกบ่อยครับจากไม่เคยถูกเลยก็ถูกครับ
เน้นเรื่องค้าขายตอนงานนี้ติดขัดค่ะขายไม่ค่อยดีบ้างมาอาบน้ำมนต์เนี่ยขายดีแล้วก็มีโชคจากหลวงปู่ด้วยในขันน้ำมนต์หลวงปู่ได้โชคค่ะเชื่อในเรื่องนี้ค่ะว่าว่าทำไปแล้วมันได้อะค่ะมันได้โชคได้ลาภผู้ใหญ่ก็รักด้วยผู้ใหญ่ก็เมตตา
เชื่อแซมครับมาเลเซียครับเห็นว่าเขาดีในใจคิดว่ามาก็มาให้ได้วันนี้เลยก็ทำดีเราต้องขยันหากินแบบนี้สุขภาพให้แข็งแรงสำคัญที่สุดก็สองก็หน้าที่การงานโชคลาภนิดๆหน่อยๆวันนี้
การอาบน้ำมนต์รัตนมาลาประจำเดือนหกของเราวันที่หกมิถุนาท่านใดจะมาอาบน้ำมนต์รัตนมาลาก็ขอเชิญเจริญพรเวลาเดิมก็คือเวลาบ่ายโมงสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังหวังดังเจตนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้มีโชคมีลาภปลดหนี้หมดสินกันโดยเร็วไวสามวันเจ็ดวันจงเห็นผลด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ